ไปต่อกันที่อบจ.พิจิตรกันบ้างค่ะ ไปดูการเตรียมพร้อมรับน้ำนะคะ การพัฒนาลำน้ำสาขาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ก็บอกว่ามีความสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้าย ก่อนที่จะผ่านไปยังภาคกลาง โดยล่าสุดค่ะทางด้านของอบจ.พิจิตรก็มีการวางแผนงานพัฒนาลุ่มน้ำในระยะยาวนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
คลองข้าวตอกแห่งนี้พาดผ่านตำบลดงกลางมีระยะทางกว่า 10 กิโลเมตรด้วยกัน ชาวบ้านที่ใช้น้ำจากคลองข้าวตอกในการปลูกพืชผัก คลองแห่งนี้มีการบริหารจัดการน้ำที่ดี และได้รับการดูแลจากชาวบ้านในเรื่องของความสะอาด อีกทั้งมีถนนริมสองฝั่งเพื่อใช้ในการสัญจร มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งจังหวัดพิจิตรได้พิจารณาคลองข้าวตอกแห่งนี้พาดผ่านได้แก่ตำบลเมืองเก่าตำบลดงกลาง และตำบลดงปะคำ ให้คำแนะนำในการฟื้นฟูโครงสร้างของคลองข้าวตอกในระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งในเบื้องต้นศูนย์บริหารจัดการน้ำได้ดำเนินการสำรวจเส้นทางและโครงสร้างน้ำเพื่อจัดทำผังน้ำทำการฟื้นฟูพัฒนาคูคลอง พัฒนาสิ่งแวดล้อม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยขณะนี้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทั้ง 3 ตำบล กำลังให้ความสนใจและต้องการให้สภาพคลองแห่งนี้ กลับมาเป็นคลองสวยน้ำใส เพื่อสามารถปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเชิงนิเวศในอนาคตต่อไป
คลองข้อตอกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นคลองที่มีสภาพค่อนข้างแคบครับนะครับอยู่ตำบลเมืองเก่า ซึ่งความกว้างของคลองก็อยู่ประมาณสัก3 เมตรครึ่งบ้าง4 เมตรบ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องของคลองข้อตอกเนี่ยนะครับผมต้องขอขอบคุณมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่ได้เห็นความสำคัญด้วยนะครับว่าการฟื้นฟูเหล่านี้มันจะต้อง เขาเรียกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องตำบลเมืองเก่า พี่น้องตำบลดงกลางดงประคำ วังว่านะครับ ส่วนหนึ่งของตำบลวังสำโรงนะครับ ไปตำบลไผ่หลวง ตำบล บางไผ่นะครับซึ่งสุดท้ายไปออกที่ตำบลบางไผ่ตำบลคลองคูนนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่สามารถจะใช้ ในกรณีของโครงการแก้มลิงคือถ้ามีน้ำที่เพียงพอ มีความสะอาดที่เพียงพอเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ในเรื่องของการทำสวนนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับมันจะต้องทำพื้นที่เหล่านี้ให้สามารถรองรับ น้ำที่จะมาจาก ทิศเหนือได้นะครับ
ทางด้านนายชาติชายเจียมศรีพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้จัดโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรน้ำพร้อมกับฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่อยู่คู่กับคนในชุมชนให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต เพราะแม่น้ำพิจิตรเป็นลำน้ำสาขาแม่น้ำน่านยาวประมาณ 128 กิโลเมตรแยกออกจากแม่น้ำน่านที่บ้านวังกระดี่ทองตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตร ไหลลงไปสิ้นสุดที่บ้านบางคลานตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ไปบรรจบแม่น้ำยมระหว่างทางของแม่น้ำพิจิตรแตกสาขาเป็นคลองเข้าตอกซึ่งไหลไปบรรจบแม่น้ำน่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความยาว 58 กิโลเมตร แม้เริ่มต้นเป็นลำน้ำสาขาแม่น้ำน่านแต่สุดท้ายแม่น้ำพิจิตรกลายเป็นลำน้ำสาขาแม่น้ำยมในขณะคลองข้าวตอกยังคงถือเป็นลำน้ำสาขาแม่น้ำน่านทางด้านซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำยมขวามือเป็นน้ำน่านตรงกลางจะเป็นแม่น้ำพิจิตรและคลองข้าวตอกจะมีลักษณะคล้ายตัวอักษรวายกลับหัวซึ่งจะบูรณาการร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี TCP โอบอุ้มลุ่มน้ำไทยลุ่มน้ำยมจังหวัดพิจิตรโดยการก่อสร้างฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง 22 เมตร สูง 2 เมตร 80 เซนติเมตร ยาว 30 เมตร พร้อมหินเรียงป้องกันน้ำกัดเซาะด้านหน้าฝายและหลังฝายจำนวน 154 ตารางเมตร บริเวณลำคลองข้าวตอกหมู่ที่ 4 บ้านวัดขนุนตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร มีการสนับสนุนงบประมาณโดยบริษัท TC Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัดจำนวน 820,000 บาทถ้วนเป็นไปตามแบบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จในห้วงวันที่ 9-11 ตุลาคมที่จะถึงนี้จะมีกิจกรรมสานพลังชุมชนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำต่อไป รณชัยมีท้วมถ่ายภาพ มินศาสตราคม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน